มันแม่มาตรงนี้
นี่คือทุเรียนทอด
หนูมาฮาเลมแม่ทั้งทีอ่ะ
ฮาเลมบ้าไอ้บ้าน
บ้านเอาแล้วมาเด็กเมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนอ่ะสามสี่คนนั่นคือใครชั้นสองเมื่อกี้ที่พาที่พาไปดูอ่ะ
เอาหนูหนูไม่ หนูไม่เคยเป็นพระเหรอคะเขาปัดทองเขาเรียกว่าอะไรปัดปัดทองโต๊ะหมู่บูชามึงยังคิดว่าเป็นผัวกูอีกเหรอคะ
เอาไม่
นี่อะไรคะหนูทำอะไรขายคะ
ทุเรียนทอดไงที่เอามาฝากแม่เลยกิน
ไอ้แล้วอีนั่นแล้วอีนั่นพริกกากหมานั่นไปไหนแล้วคะอ๋อกากหมูอ่ะ
กากหมูค่ะ ไม่โอ้ยแรงมากนะที่จริงมันไม่ใช่ตัวกากหมูค่ะ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
มันตัวเงินตัวทอง
โอ้ยตาย กินใหญ่เลย
อร่อยเวลานัว
สรุปมึงเอาตัวเหี้ยมาทำน้ำพริก
เออ ใช่
แล้วนี่คือ
มันต้นทุนมันต่ำ
อุ๊ยแต่นี้อร่อยกว่าขนาดไม่กินทุเรียนอ่ะ
อ่าอีกแล้ว ทุเรียนทอดเกรดเอแผ่นใหญ่
ไม่กินหรอก
เอามาถุงเดียว
ไม่ใส่สารไม่ใส่สี
แม่หนูขอดูหน่อยนี่เกรดเอแผ่นใหญ่อืม
เอของแท้ต้องมีรูปอีแพรรี่ทำท่า วาย ทู เค
แค่ออกแบบโลโก้
เอาแบบเองมีท่า ว าย ทู เค ด้วยน่ารักปะล่ะอร่อยเปล่า
เหรอ อร่อย
จ่ายตังค์ด้วยนะห้าร้อยถุงเนี้ย
เอาแล้ว
ถ้าราคาถุงละห้าร้อยอย่าแดกเลยหนองมนมีของดีกว่านี้เยอะ
เอาของเก่ามันไม่มันเหม็นหืนนะ
ของมึงก็ไปซื้อของแบบที่เขาตกสต็อกที่มันแตกๆมาตักแพ็คถุง
ไม่มีอันนี้ อันนี้เขาทำจากวิสาหกิจชุมชนให้เกียรติเขาด้วย
อืม อืมดีมาก
เออเออเออ เปลี่ยนเปลี่ยนกันง่ายกันนี้เลยนะแต่ดีมากช่วยลูกขายของหน่อยเรียน
ไม่
นี่
สาทำอร่อยไหมอ่ะแม่ว่า
อันนี้แน่นอนก็ต้องกลับไปได้ช่วยพ่อแม่พี่น้องวิสาหกิจชุมชน
ใช่เขาทำที่สาวิสาหกิจชุมชนค่ะ
เนาะ อะไรครับ
อยากกินมาก
เอาจะกินอ่ะ
มึงหิวใช่ไหมล่ะ
หิวแม่อยากกินมากเมื่อกี้ตอนอยู่ตรงนู้นไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
เออ ทำไมอ่ะ
เงียบกิ๊บ เป็นนางนางพับเลยอ่ะ
ผัวหึง
ไม่กินผัวอื่นผัวรักผัวหลง
คอวิดีโอคอลมาเลยแล้วไม่ได้รับด้วย
อุ้ย
ผัวว่าไงเล่าไป
กลับไปต้องแบบคอกลับไปง้อใหญ่ที่เห็นหนูนั่งอยู่ในร้านนั่นแหละ เอส แอนด์ พี นั่นแหละ
อ้าว
เอาจริงนะกูถามจริงเถอะ
ทำไม
มึงปกติบอกมูเตลูไม่มีนั่งสวด
เอาไม่ใช่
เรียนประเรียนก็มึงใช้วิธีมูเตลู
ไม่
ดูอีนี่สิอีนี่หมดไปเป็นล้านแขนไม่ได้จับ
อ่า
เออ
ใครเขาไปใช้ส่งมายูนิคอร์นส่งไปจนตายก็ไม่ได้หรอกไปส่งหน้าโปรอย่างไรเขาก็เห็นกันหมด
แล้วทำยังไง
ดีเอ็มไปข้างหลัง
เยี่ยมกี่คน
ไปคุย
กี่คน
หวานไปเลยเหมือนหวานข้าว
เราติดกี่คน
นี่ธรรมะที่มึงบวชมาเนี่ยที่เขาบอกให้ลดละเลิกมันไม่ช่วยอะไรมึงเลยเหรอ
แม่ แม่